สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งกับทีมงานทรัพย์สถิตกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาตีป่านะครับ เคลียร์พื้นที่งัดตอ มื้อนี้ทีมงานเฮาก็มาแต่เถ้าแก่ครับมื้อนี้ เถ้าแก่สัง มื้อนี้ขับเองครับ เจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นี่ ลูกน้องติดภารกิจเบิดสุคนแล้วครับ 7610S 105 แรงม้าครับ เอาแรงเหลือๆ ครับ ปรับพื้นที่ ถมหลุม ที่รถแมคโครเพิ่นงัดตอขึ้นนะครับ เนื้อที่ประมาณ 6 ไร่พี่น้อง คันรวมหมดนี่สิตกประมาณ 8 ไร่พี่น้อง แต่ว่าส่วนล่างเนี่ยเป็นไฮ่นานะครับ รวมๆ แล้วก็สิตกประมาณ 8 ไร่กว่าๆ นะครับ แต่ว่าส่วนบนนี่ตอไม้บ่ทันได้รื้อเนาะครับ เพิ่งมารื้อมื้อนี้พี่น้อง เป็นมื้อแรกเลย มื้อนี้มาตั้งแต่เจ้าฟอร์ดพุ้นคันเดียวครับมื้อนี้ ของเถ้าแก่สังนะครับ แต่ว่า M8540 นี่ลูกน้องบ่มาเนาะครับ ติดภารกิจเบิด เสี่ยเหล็กก็ได้ขับแมคโครเองครับมื้อนี้ รถไถก็บ่มีผู้ขับนะครับ M8540 น้ำหนัก 3 ตันครึ่งครับ เจ้าฟอร์ดนี่ 105แรงมานะครับ8เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับ8x2 เกียร์คอนสแตนเมดเม็กซิโกนะครับ สุดยอดครับนี่เจ้านี่ เมื่อนี้ติด ผ่านบุกเบิกพี่น้องไข่เฮงหลีนะครับ 4,485 ซีซีครับ แรงบิดที่453 นิวตันเมตร นิวฮอลแลนด์ ยางหลังนี่ขอบ34นะครับพี่น้อง ยางหน้าขอบ24นะครับ วันนี้เถ้าแก่โชว์ฝีมือเองพี่น้อง เบิ้ง ฝีมือเถ้าแก่กันมื้อนี้ โอ้โห ก็บ่ถึงกับลมพี่น้อง เป็นบางหม่องนะครับที่มันนวมเนียมนวมเนียมบ่แม่นงานที่หนักเท่าไรพี่น้อง เป็นงานเคลียร์พื้นที่นะครับ ถมหลุม ใบดันนี่2 เมตร 4นะครับ สำหรับใบดันเพิ่น เอาต่อแท้ๆ โอ้ต่ออีหลีเอา ออก ต่อน้อยๆครับพอใหญ่เท่าไหร่ ซับนี่เจ้าฟอร์ดเอาได้ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์พี่น้อง มื้อนี้เถ้าแก่ลุยเองครับ ปรับพื้นที่ถมหลุม เคลียร์หลุมที่งัดตอขึ้นมานะครับ โอ้ย 4,485 ซีซีพี่น้อง105แรงม้านะครับ สำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์ แรงบิด453 นิวตันเมตรนะครับ น้ำหนัก3 ตันครึ่งพี่น้องโอ้โห ติดผ่านบุกเบิกเบอร์28นะครับนี่ ไทยเฮงหลี เคลียร์พื้นที่เตรียมพื้นที่ปลูกอ้อยเนาะพี่น้อง จากหน่อยก็ถึง นาปลูกอ้อยกันแล้วนะครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับ พฤศจิกา ก็เริ่ม ปลูกกันแล้วนะครับ เป็นบางพื้นที่ที่รถ ทำการไถได้นะครับ บางพื้นที่ก็ต้องรอเกี่ยวเขาแล้วนะครับ หม่องไหนต่ำๆหม่องไหนเนิ่นๆนี่ก็น่าจะปลูกได้ก่อนพี่น้อง กันซ่าก็สิแห้งก่อนนะครับปลูกอ้อยก็สิบ่ได้ผล สุดยอดความประหยัดครับสำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์ตัวนี้พี่น้อง ซ่าจักหน่อยแต่ว่าแรงครับประหยัดน้ำมัน นิวฮอลแลนด์105 7610S 8 เกียร์เดินหน้านะครับ2 เกียร์ถอยหลังพี่น้อง ระบบเกียร์นี่เป็น เกียร์ Constant Mate นะครับซิกเม็กซิโก Constant Mate เม็กซิโกพี่น้อง8 เกียร์8x2นะครับ น้ำหนักยกที่ปลายหางนี่ยกได้ถึง4 ตันครึ่งนะครับ โอ้ ถือว่า 4,000 นะครับ 4,200 กิโล พอถึง4 ตันเครื่องหรอกพี่น้อง <laughs> อ่ะเบิ่ง คุณปูงัดต่อกันนะพี่น้อง เอาต่อบกเนาะครับนี่ โอ้ โอ้ แตกเป็นเสียงเลยครับ ต่อบกพี่น้องต่อบก125แรงมานะครับ อ่ะ เริ่มที่ทำการตุ้มต่อแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ ขาดเจ้า M85 ไปพี่น้อง บ่โชเฟอร์ บ่มีผู้ขับเนาะครับ ลูกน้องก็ติดงานเบิดพี่น้อง มีแต่เฒ่าแก่ขับเองครับนี่ก็ได้สำหรับเจ้าฟอร์ดเนี่ย เสี่ยสังเป็นผู้ขับเองครับ ลูกน้องก็บ่มาจะคนพี่น้อง ฟังนี่ก็ขุดขึ้นเบิดแล้วครับนี่ ต่อซากรากอยู่ ใบดันนี่2.40 เมตรนะครับ เอา โอ้ แรงเหลือๆครับ105แรงมาเนี่ยพี่น้อง เอา แต่ว่าอยากล่อรอบจังไรครับสำหรับ นิวฮอลแลนด์ตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าได้รอบก็แรงสุดๆคือกันครับ เสี่ยเล็กเป็นโชเฟอร์ครับมื่อนี้ PC 200นะครับ เชียร์ลิงต่อเลาะตะเข็บเขตแดนนะครับ ลูกน้องก็หยุดเบิดครับ มีแต่เถ้าแก่ขับเองเบิดครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจนำในเด้อพี่น้อง ขอกำลังใจนำแน่ครับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับเป็นผู้ว่าผู้จา ให้พี่ให้น้องได้ฟังกันมื้อนี้ เว้าจาภาษาบ้านเฮานะครับ โอ้ ฟังทางนี้ สำหรับมื้อนี้ ฝากกันส่ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญสุขๆมันๆ ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง กิจการรุ่งเรืองมั่นคง เจริญก้าวหน้ากันสู่คนเนาะครับ ลาละครับมื้อนี้ สวัสดีครับ